สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะพี่พี่จ๋ารวมทั้งสี่นอยนะคะ งวดประจำวันที่สามนะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาดูผลสรุปของวันที่สองกันนะคะ แล้วก็ฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูผลกันก่อนเนาะค่อยดูแนวทางของวันที่สามนะคะ ดูผลของวันที่สองกันก่อน สำหรับท่านที่เข้ามารับชมใหม่เนาะรับชมคลิปแอดให้จบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับ พี พี เอฟ ซี ที่มาใหม่อ่าท่านเก่าก็แอดก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยเด้อพี่ๆจ๋าอ่าแอดลงสองสูตรนะคะก็คือชุดที่เป็นตารางนี้แล้วก็แอดจะมาคัดให้อีกทีสามคู่นะคะในรอบใบเขียวนี้ใบชุดสาม สามคู่นะคะเน้นไปที่สามคู่ชอบใบไหนตามใบนั้นเด้อพี่ๆจ๋าอ่าแนวทางเนาะมีเข้ามีหลุดนะคะแอดก็คำนวณไปตามสูตรได้ยังไงนำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูผลกันนะคะ ผลของวันที่สองแอดให้เด่นที่สองไปเนาะเด่นที่สองกับเก้าไปนะคะพี่ๆจ๋าเด่นที่สองกับเก้าไปในรอบแรกนะคะก็คือรอบเฉพาะกิจออกเก้าหนึ่งสี่ล่างหกสี่นะคะอันนี้แอดหลุดไปเลยเด่นที่เก้ามาแต่มาในหลักร้อยนะคะพี่ๆจ๋ามาในหลักร้อยนะคะ แล้วก็สำหรับในรอบพิเศษศูนย์ศูนย์สาม ล่างแปดสอง แปดสองมาในตารางศูนย์สามเด่นที่สามแอดมาแต่ศูนย์สามแอดไม่มี ดู สามหนึ่งสองสามแปดสามห้าสามพี่น้องมาศูนย์สาม มันก็หลุดจิคะแบบนี้เนาะล่างแปดสองนะคะดูเด่นที่สองแอดมา แปดสองสองแปดไม่มี แต่อันนี้มาในตารางเด้อพี่จ๋าอันนี้มาในตารางนะคะสำหรับในรอบปกตินะคะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามอ่ะสองสามแอดมามาในชุดกันนะคะมาในชุดกันตารางเราก็มาเช่นกันส่วนในล่างนะคะล่างเจ็ดเก้าแอดมีเก้าเจ็ดเนาะเด่นที่เก้าที่สองก็มานะคะอ่าในรอบนี้มาบนมาล่างเลยนะคะยินดีด้วยเนาะสำหรับในรอบ วี ไอ พี นะคะเก้า หกสอง แอดมีสองหกนะคะพี่พี่จ๋าในตารางเรามาสามตัวเลยนะคะอ่ะเจ็ดก็มานะคะ ล่างศูนย์เก้าแอดมีเก้าศูนย์ วี ไอ พี ก็มาบนมาล่างนะคะสำหรับในรอบนี้หลุดเฉพาะอ่า เฉพาะกิจเนาะงั้นเราแตกสีนอยอีกนะคะพี่จ๋ายินดีด้วยนะคะสำหรับท่านที่นำแนวทางของแอดไป อ่าเสี่ยงโชคเนาะมาดูกันนะคะสำหรับของวันที่สามนะคะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดเด้อพี่ๆจ๋านำไปพิจารณาเปรียบเทียบเอาละกันนะคะ อ่า ไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนคำนวณไปตามสูตรได้ยังไงนำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะ อ่าสูตรการคำนวณก็เข้าบ้างหลุดบ้างปะปนกันไปเนาะ วันที่ สามนะคะ นะแอดกสิลงแต่เดือนพี่น้อง ฮานอยวันนี้นะคะ ชุดที่เป็นตารางนี้ใครชอบอ่าสามตัวจับได้เลยนะคะใครชอบสามตัวจับได้เลย ชุดกัน มาดูตารางตัวเด่นกันก่อนเลยอ่ะสำหรับตารางตัวเด่นของแอดในวันนี้นะคะ เจ็ด สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง หกนะคะหกหรือเก้า อ่าเด่นนะคะเด่นสุดเด่นในตารางก็คือสี่กับสาม อ่ะสี่กับสามจะมาอีกไหมพี่พี่จ๋าสี่กับสามวันนี้ก็มาเยอะแล้วนะแต่ว่าแอดคำนวณออกมาได้ยังไงก็เอา แบบนั้นแหละนะคะพี่พี่จ๋ามาแล้วมาอีกได้เนาะไม่แน่ไม่นอนนะคะหลักการคำนวณ อ่ามีสี่ศูนย์นะคะ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สามนะคะดู กระดาษตั้งแผ่นใหญ่แอดก็ไปเขียนเบียดกันนะ อ่าเด่นที่สามทีนี้นะคะเด่นที่สาม สามศูนย์ สามหนึ่ง สามหก สามเจ็ดนะคะ ส่วนชุดกันนะคะแอดกันที่ห้า ก็จะมีศูนย์ห้าเด้อ ห้าสอง เจ็ดห้า หกห้านะคะพี่พี่จ๋าวันนี้นะมีเบิ้ลมาอีกสองคู่นะคะถ้าใครชอบค่อยตามนะคะแอดจะเขียนไว้ให้เนาะ ปกติแอดคำนวณออกมาเบิ้ลจะไม่ค่อยติดมานะคะวันนี้ วันนี้จะมีสอง สองแล้วก็หก หกนะคะ อ่าสำหรับสายเบิ้ลถ้าอยากจะได้เพิ่มนะคะอ่าชอบค่อยตามเนาะ อ่ามาดูกันสำหรับตัวที่แอดเน้นในวันนี้ในรอบนี้นะคะ เด่นที่สี่ เด่นที่สี่แอดก็จะเน้นไปที่สี่ศูนย์แล้วก็ สี่สามนะคะ สามศูนย์ สามหนึ่ง ส่วนห้าแอดเน้นไปที่ศูนย์ห้าแล้วก็เจ็ดห้านะคะพี่ๆจ๋าชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แค่ไว้นะคะนำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูแล้วกันนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่มาติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ